มีความสุขมากใช่ไหม ข่าวดีใช่ไหม หยุดตีข้าได้แล้วท่านพ่อ เจ้าจงใจทำลายการฝึกฝนของข้าใช่ไหม ท่านปู่ของเจ้าดูอารมณ์ไม่ค่อยดีนะ น่าจะใช่มั้งคะ ท่านพ่อ ข้าเบามือไปใช่ไหม ท่านพ่ออย่าโกรธไปเลย สำนักของเรามีผู้อาวุโส เขาจะช่วยเหลือท่านผ่านพ้นคอขวดไปได้แน่ เว้นแต่เทพเซียนจะลงมายังโลกเพื่อให้ความรู้แก่ข้า ไม่มีใครสามารถช่วยข้าให้ทะลวงผ่านคอขวดได้หรอก โอกาสเพียงหนึ่งเดียวของข้าเพิ่งจะถูกทำลายไป ท่านพ่อ ท่านไม่เชื่อข้าใช่ไหม ทำไมเราไม่มาพนันกันล่ะ ทำไมเจ้าไม่กล้า ทำไมจะไม่กล้า ถ้าคนที่เจ้าว่าจะช่วยข้าได้จริงๆ ข้าจะถือว่าเจ้าชนะ โอเค ข้าเดิมพัน 1,000 หินวิญญาณ ข้าด้วยคนเดิมพัน 10,000 หินวิญญาณ ข้าเดิมพัน 1,000 หินวิญญาณ นี่เป็นเงินเก็บทั้งหมดของพวกเรา ถ้าถึงกลับกล้าเอาเงินทั้งหมดออกมาเดิมพันนี่คงไม่ใช่เรื่องจริงหรอกใช่ไหม ว่ายังไงล่ะ ท่านไม่กล้าเหรอ ปากดีนะไอ้ลูกเวรนำทางไป ถึงแล้วก็เสียงอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ เพราะผมเพิ่งตื่นนะ ที่นี่นะหรือ ท่านปู่ระวังคำพูดด้วย ใช่แล้วอย่าปากพร่อยเป็นอันขาดผู้อาวุโสกำลังฝึกจิตใจอยู่ และใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดาที่นี่โดยเฉพาะการฝึกของเขาห้ามพูดออกมาเชียวล่ะ แกล้งทำเป็นลึกลับ ข้าอยากจะเห็นจริงๆว่าเซียนคนนั้นหน้าตาเป็นยังไง นี่ ท่านปู่ ท่านพ่อ แม่งนี่มันบ้านเซียนจริงๆด้วย ลุงมู่หลง แค่แรงกดดันก็ทำให้ข้าขยับไม่ได้แล้ว เอ้ย สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว มีดทำครัวหยุด ชายคนนั้นคือ มีดทำครัวผู้ของผู้อาวุโส มีดทำครัวหรือจะเป็นวิญญาณศาสตร์อาวุธ ฟีนิกซ์ ตาแก่นี่ไม่ใช่คนดีและข้าไม่เคยเห็นเขามาก่อน ฟันเขาคงไม่เป็นไรใช่ไหม อาวุธที่มีสติปัญญาสูงแบบนี้เป็นศาสตร์อาวุธเทพเซียนไม่ผิดแน่ และเขาเรียกไก่ตัวนี้ว่าฟีนิกซ์ ตาแก่นี่แกมองก็รู้ว่าเป็นคนโง่ เจ้าฟันคนโง่ไม่กลัวตัวเองจะกลายเป็นคนโง่หรือไง ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย ฟังดูมีเหตุผลนะ ทำตัวดีๆล่ะไม่งั้นข้าจะฟันเจ้าแม้จะต้องกลายเป็นคนโง่ก็ตามครับ ขอบคุณท่านเทพฟีนิกซ์ที่ช่วยบุญคุณครั้งนี้ข้าน้อยจะไม่มีวันลืม ท่านพ่อตอนนี้ท่านเชื่อแล้วใช่ไหมเมื่อไรจะให้หินวิญญาณของข้าล่ะ เจ้าก้มลงมาหน่อยสิว่าไงนะ พ่อเจ้าเกือบตายแล้วเจ้ายังมีความสุขกับความโชคร้ายของพ่อตัวเองอีกหรือ ท่านปู่คะผู้อาวุโส น่าจะไม่อยู่นะคะท่านอดทนไว้ก่อนเดี๋ยวผู้อาวุโสจะกลับมาท่านก็รู้นะจะลุกขึ้นได้แล้ว ท่านก็น่าจะลุกขึ้นได้แล้วจ้ะหลานปู่ ผ่านไปสักพักหนึ่ง ทำไมพวกเขากลับมาอีกล่ะข้าไม่อยากจะชงชาแล้วนะ หรือว่าจะหนีไปซ่อนดี เอ๊ะ ผู้อาวุโสในที่สุดท่านก็กลับมาแล้ว พวกเจ้ามีอะไรอีกทำไมถึงกลับมาอีกล่ะ ท่านผู้อาวุโสคือว่าท่านปู่ของข้าเขาท่านปู่ของเจ้างั้นเหรอ ให้ตายสิ ปู่ของมู่หลงเสวียบรรพบุรุษของสำนัก เอกเทวะ ไม่ใช่หรอกหรือแล้วมาคุกเข่าในลานบ้านของเราทำไมกัน ข้าไม่อาจล่วงเกินบุคคลแบบนี้ได้ไม่ว่าอย่างไง ก็ต้องไปขอโทษก่อนท่านพ่อผู้อาวุโสมาแล้วรอบตัวเขามีพลังแห่งเต๋า โอบล้อมที่ไปทั่วทุกที่นี่เป็นครั้งแรกที่ท่านเห็นอย่าเผยสีหน้าเชียวล่ะ ท่านรอบตัว เอ๋ เจ้าเรียกมันว่ารอบตัวเหรอ ยิ่งแข็งแกร่งยิ่งมองเห็นได้ มากเคารพผู้อาวุโสหา ไรวะต้องเป็นข้าไม่ใช่หรอ ท่านผู้อาวุโสโปรดลุกขึ้นด้วยเถอะ ข้าเป็นเพียงคนธรรมดาคนหนึ่งท่านอย่ามาคุกเข่าต่อหน้าข้าเลย แรงกดดันหายไปแล้วสามารถทำให้วิญญาณศาสตร์อาวุธเชื่อฟังได้ช่างเป็นเซียนจริงๆด้วย อย่างที่หยุนไห่บอกผู้อาวุโสกำลังฝึกจิตใจให้เป็นคนธรรมดาอยู่ ท่านผู้อาวุโสจริงจังเกินไปแล้วท่านเรียกข้าว่าเสี่ยวโกงหรือผู้เฒ่าโกงก็ได้ครับแต่อย่าเรียกข้าว่าผู้อาวุโสอีกเลย ข้าให้ท่านเรียกแบบนั้นไม่ได้จริงๆงั้นก็ งั้นข้าจะเรียกเจ้าว่าผู้เฒ่าโกงก็แล้วกัน ในเมื่อกลับมากันอีกแล้ว ทุกคนก็เข้าไปนั่งในบ้านก่อนกันก่อนเถอะ ทำตัวตามสบาย คิดซะว่าที่นั่นเป็นบ้านของพวกเจ้าก็แล้วกัน จะดื่มชาได้อีกถ้วยเหรอ รอบนี้ไม่มีชาแล้วให้แล้วนะ มากินข้าวสักมื้อเป็นไง ตามที่ผู้อาวุโสต้องการเลยครับ ท่านปู่ เรื่องที่ข้าติดหนี้พวกเจ้าหรือ ถึงได้ทำหน้าบึ้งตึงกัน ถ้าเรื่องนั้นข้าจะมอบหินวิญญาณให้พวกเจ้าเมื่อกลับไปตั้งแต่ครั้งนี้ข้าพลาดไปจริงๆข้าไม่คิดเลยว่าภายในเขตปกครองของสำนัก เอกเทวะ ของเราจะมีตัวตนแห่งเซียนซ่อนตัวอยู่ พวกเราสนใจเรื่องหินวิญญาณนั้นซะที่ไหนกัน ก็คือ ใครสงสัยครับสำนักเอกาเทวะคืออะไรครับ ก็เหมือนจะเป็นคือเหมือนเพจเขาแบบว่าเพจ เดี๋ยวผมไปอธิบายท้ายคลิปแล้วกัน พวกเราแค่อยากดื่มชาต่างหาก ดื่มชางั้นเด้อ มันอร่อยขนาดนั้นเลยหรือไงผู้อาวุโสไม่ใช่คนขี้งกหรอกมั้ง เอ๊ะ เป็นแรงกดดันที่รุนแรงมากหรือว่า สิ่งเหล่านี้ก็มีวิญญาณศาสตร์อาวุธ ท่านพ่อตั้งแต่พวกเราเข้ามาในบ้านก็ไม่กล้าขยับเขยื้อนเลย นับว่าท่านกล้ายิ่งนักที่กล้าสัมผัสของเหล่านี้ แล้วไม่บอกข้าให้เร็วกว่านี้ฮะ ไม่มีลูกคนไหนทำให้พ่อตัวเองขายหน้าได้ เท่าแก่แล้ว <coughs> ใส่พริกเยอะไปหน่อยสำลักจนได้ ผัดอะไรอยู่นะหอมจังเลย นี่ ข้าทะลวงขั้นแล้ว เดี๋ยวนะ ข้าทะลวงผ่านได้แล้ว หา ไม่ผิดแน่ นี่ไม่ใช่กลิ่นหอมธรรมดา แต่เป็นพลังวิญญาณที่บริสุทธิ์ นี่มันยังยะนี่บัญญาวุธ อายุวัฒนะอะไรกันแน่ แค่กลิ่นก็หอมก่อให้เกิดพลังวิญญาณอันบริสุทธิ์ แบบนี้งั้นอาหารที่กำลังจะมาเสิร์ฟ พวกเราลองชิม พวกเจ้าลองชิมดูซิไม่ต้องเกรงใจ ข้าจะไปเอาข้าวมาให้ ผู้อาวุโสพูดนี้งั้นเหรอ เกรงใจนะครับ พวกแกคงเกรงใจตั้งแต่เมื่อ พวกแกเคยเกรงใจตั้งแต่เมื่อไรกัน ทำไมข้ารู้สึกเหมือนไม่มีลางสังหรณ์ไม่ดี โชคดีที่ครั้งนี้ข้าหุงข้าวไว้เยอะ ข้าอยากได้ข้าวเพิ่มบ้างหา เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ ท่านผู้อาวุโสขอข้าวเพิ่มอีกถ้วย ทั้งชีวิตเพิ่งเคยแดกข้าวหรือไง ข้าไม่เข้าใจแต่ข้าตกใจมาก ข้าไม่เข้าใจแต่ข้าตกใจมาก ไม่ว่าจะชาหรือข้าวก็สวาปามอย่างกับปอบชีวิตของผู้ฝึกเซียน ช่างน่าอนาถนัก เป็นสาวเป็นนางห่วงภาพลักษณ์บ้างสิโว้ย เกลี้ยงเกลี้ยงจาน ขอบคุณผู้อาวุโส อย่างดีนะผู้อาวุโส ขอบคุณที่ต้อนรับเป็นอย่างดีนะผู้อาวุโส ไม่เป็นไรพวกเขาเสียจานซะสะอาดกริบเลยเลียจานซะสะอาดกริบเลย จากปรมาจารย์ขั้น8ก้าวสู่ราชันขั้น5จากจอมราชันระดับสูงสุดก้าวสู่จักรพรรดิระดับ2จากจอมยุทธ เริ่มระดับสูงสุดก้าวสู่จอมยุทธก่อกำเนิดระดับ5 <coughs> จากปรมาจารย์ระดับ8ก้าวสู่ราชันระดับ5ในที่สุดก็ทะลวงผ่านได้แล้วตอนแรกข้าคิดว่าคอขวดจอมราชันระดับสูงสุดจะอยู่กับข้าไปตลอดชีวิตซะแล้วใครจะไปคิดว่าแค่อาหารมื้อเดียวก็สามารถทะลวงผ่านได้แล้วและข้าเพิ่มระดับเพิ่ม เป็นจักรพรรดิระดับ2ได้แล้ว ท่านผู้อาวุโสโอกาสครั้งนี้เป็นบุญคุณอันยิ่งใหญ่ข้าน้อยไม่มีวันลืมชั่วชีวิตผู้เฒ่าโกงท่านทำอะไรนะ่ะ โอกาสหมายถึงอาหารมื้อนี้มั้ง โอกาสอะไรนี่แค่เล็กเรื่องเล็กน้อยนะครับ งั้นวันหลังถ้าพวกเรามีเวลาจะมากินข้าวกับผู้อาวุโสให้มาก ขึ้นดีไหมครับ ใส่หัวพวกเจ้ากลับไปฝึกฝนกันต่อเถอะ ท่านพ่อ กล้าพูดแบบนั้นออกมาได้ชักไร้อยากอายเกินไป แกใช้คำพูดไร้อยากอายเลยแกกล้าพูดงี้กับพ่อตัวเองได้ยังไงกัน เมื่อกี้ช่วยไม่ได้ข้าตื่นเต้นไปหน่อยเผลอหลุดปากไปซะได้ ผู้อาวุโสมีจิตใจกว้างขวางคงไม่โกรธเพราะเรื่องเล็กน้อยแค่นี้หรอกมั้ง ข้ายังไม่ได้กินเลยสักคำ ข้ายังไม่ได้กินเลยสักคำ ข้ายังไม่ได้กินเลยสักคำยังจะอยากมาทุกวันอีกนะเจ้าปีศาจจอมตะกะ ผู้อาวุโส ผู้อาวุโสไล่พวกเรากลับไปฝึกฝนก็เพื่อเตือนพวกเราว่าด้วยว่าระดับ ความโลภที่เพิ่มขึ้นไม่สามารถรักษารากฐานของการฝึกฝนเอาไว้ได้ จะมีประโยชน์อะไรหากได้พลังที่หยิบยื่นมาจากคนอื่นทีนี้พวกเจ้าเข้าใจแล้วใช่ไหม ในสายตาพวกเจ้าข้าเป็นเหมือนตาแก่ หน้าโง่คนหนึ่งหรือไง ท่านปู่ข้าเข้าใจท่าน แต่สีหน้าเจ้ามัน โกหกอะ ฉินเซียนเจ้าบอกเรื่องผู้อาวุโสให้กับพ่อลูกชายเจ้ารู้แค่นั้นเหรอ เพราะถ้าพ่อมีคนมารบกวนผู้อาวุโสมากเกินไปเกรงว่าจะทำให้ผู้อาวุโสโกรธเคืองได้เข้าใจไหม เข้าใจแล้วครับ ข้าฉิงเซียนเข้าใจแล้วถ้างั้นข้าขอลากลับไปสำนักก่อนนะครับ ฉิงเซียนจำเอาไว้ห้ามกลับมาที่สำนักเด็ดขาดห้ามกลับมาที่สำนักเด็ดขาดเสียงของท่านพ่อดิ พ่อเจ้าหรือจะเป็นเสียงลับพันวาจา ใช่แล้วนี่เป็นวิธีต่อเร่งด่วนที่สุดของสำนักเรางั้นแสดงว่า สำนักกำลังถูกโจมตี สำนักจันทามายา จางเส้าเฟิงตอนที่เจ้าหักขาทั้งสองข้างของข้าเคยคิดไหมว่าวันนี้ข้าจะสามารถทะลวงผ่านมายังจักรพรรดิระดับหนึ่งได้ครั้งนี้ข้าจะทำลายสำนักไปพร้อมกับเจ้าด้วย เจ้าทำร้ายคนในหมู่บ้านและฆ่าคนไปมากมายข้าจะฆ่าเจ้าเสียบรรพบุรุษของสำนักจันทามายาจางเส้าเฟิง ข้าทำพลาดนักที่ข้าไม่ได้ ฆ่าเจ้าตั้งแต่ตอนนั้นโอ้ปากอย่างดีเจ้าไม่กลัวตายงั้นหรือ กลัวทำไมล่ะ ข้าขอสวรรค์โปรดอวยพรสำนักจันทามายาของข้าวันนี้ลูกชายข้าไม่ได้อยู่สำนักสักวันเขาจะกลับมาแก้แค้นให้ข้า ท่านพ่อข้ากลับมาแล้ว แกกลับมาทำไมในเวลาแบบนี้ฮะ ข้าห้ามว่าอย่ากลับมาไม่ใช่เหรอ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ ข้าในฐานะเจ้าสำนักจะไม่ให้กลับมาได้ยังไง ข้าก็แค่จักรพรรดิระดับหนึ่งเอ๊ะ ฮะแต่ว่า นั่นไงจางเส้าเฟิงลูกชายเจ้ามันโง่เจ้าคิดว่าแค่กินกับนอนก็มาถึงจักรพรรดิได้งั้นหรือถ้าเจ้าหาคนที่เหนือกว่าจักรพรรดิระดับหนึ่งอย่างข้าได้ข้าจะเรียก เขาว่าพ่อทันที เรียกพ่อสิลูก แนบชิด เจ้าเป็นใคร ข้า ถ้าบอกว่าเป็นพ่อของเจ้าก็จะเป็นการดูถูกหลานสาวของข้าเกินไป นั่นมันพลังศักดิ์สิทธิ์อะไรกัน นั่นน่ะหรือ เป็นฝีมือของลุงมู่หลงกับพลังที่คนอื่นให้หยิบยื่นคนอื่น หยิบยื่นมาให้ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับส่วนผมก็ขออธิบายท้ายคลิปนะครับก็ฟังกันก่อนนะครับ ขออภัยที่ติดขัดเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ เครดิตผมก็จะให้2เพจเหมือนเดิมนะครับ ส่วนสำนักที่ว่ามันเปลี่ยนเหมือนเพจนี้จะไม่ชื่อสำนักเดียวกันนะครับผมก็จะพากตามเสียงชื่อสำนักนะครับขอบคุณที่ดูคลิปนะครับบ๊ายบายครับ